มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อกระติกพูดแล้ว หลังลูกสาวสารภาพในเรื่องของแตงโม สี่ เมษายน หกห้า ภายหลังพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี ได้แจ้งข้อหานางสาว อิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติก ในข้อหาให้การเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หลังจากนั้นนะคะ โลกโซเชียลถามกระติกว่าหลังจากเกิดเรื่องกระติกนอนหลับบ้างไหม ยังรักแตงโมหรือเปล่า ซึ่งกระติกบอกว่าติกเองไม่ได้กลับบ้านนอนนะ เอาอย่างนี้ไม่พูดดีกว่า มันเป็นเรื่องของเรา อย่างติกรักโมไหม รู้กันอยู่แล้ว คนรอบข้างใกล้ชิดก็จะรู้ แต่ถ้าคนนอกไม่ได้เข้ามาอยู่ด้วย เขาสัมผัสไม่ได้ อันนี้เข้าใจนะ เพราะเขาไม่ใช่คนใน เขาไม่ใช่เราสองคน ถ้าคนที่อยู่ในบ้านอย่างคุณพ่อเขารู้อยู่แล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเราอยู่ไม่ได้มานานถึง ยี่สิบ ปีหรอก นายเกียรติศักดิ์กล่อมสกุล พ่อของนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติก เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวถึงกรณีลูกสาว ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องแตงโม คุณพ่อบอกว่าผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก ถ้าผิดก็ต้องยอมรับ ถ้าลูกผิดผมนี่แหละจะเป็นคนที่ส่งเขาเข้าเรือนจำเอง ก่อนหน้านี้ไม่ได้มาด้วยเนื่องจากลูกสาวยังไม่โดนแจ้งคดี แต่พอโดนแจ้งความแจ้งข้อกล่าวหา ตนจึงมาปรึกษาทนายที่เป็นทีมของนายศิระเจนจาคะ ยืนยันไม่กังวลในคดีให้กฎหมายดำเนินการ โดยในวันที่เกิดเหตุแตงโมพลัดตกเรือ กระติกได้โทรมาปรึกษา เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ซึ่งตนเองได้บอกลูกสาวไปว่าโตแล้ว คิดเอาเอง ถ้าไม่ไหวตนจะมาช่วย ผู้สื่อข่าวถามว่าที่ผ่านมาสังคมตำหนิกระติกในหลายเรื่อง คุณพ่อสะเทือนใจไหม นายเกียรติศักดิ์บอกว่าชีวิตคนเรามันก็ต้องแกร่ง มันสมควรที่ต้องโดนก็ต้องโดน ถ้ามันไม่สมควรต้องโดน สังคมก็คิดเอาเอง สังคมอาจจะตราหน้าว่าลูกของตนไม่ดี เมื่อถามว่าเชื่อคำให้การของลูกไหม นายเกียรติศักดิ์ย้อนถามสื่อว่าถ้าเป็นลูกของคุณจะเชื่อไหม ถ้าไม่ได้เข้าข้างลูก ถ้าลูกตนผิดก็คือผิด เมื่อถามว่าเห็นด้วยไหมกับการเกิดเรื่องแล้วกระติกกลับบ้าน นายเกียรติศักดิ์กล่าวว่าถ้าพูดไปกลายเป็นว่าทะเลาะกับสังคม ตนได้บอกลูกว่าทิ้งเพื่อนมาทำไม แต่กระติกได้บอกเหตุผลทำให้ตนเข้าใจ กระติกไม่ได้ทิ้งเพื่อน แต่มีเหตุผลที่พูดไปแล้วทุกคนคิดว่ากระติกโกหก พ่อกระติกพูดแล้วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ